จากตัวเราไปจนถึงคนไทยทุกคนนะครับทำให้คนไทยรักษาสุขภาพนะครับก็ช่วยกันก็ต้องขอบคุณนะทุกภาคส่วนที่ ถ้าเราจะขายการท่องเที่ยวเราต้องมาช่วยกันนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนปุ๊บเนอะเรามีสิ่งที่ดีๆมากมายมีแหล่งท่องเที่ยวมีทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของเราอย่างดีเลยแต่เราทรัพยากรบุคคลเราแย่มากบอกได้เลยว่าแย่เราต้องช่วยกันนะครับทำยังไงที่จะเปลี่ยนเจตคติเหล่านี้นะครับให้เป็นคนไทยเหมือนเมื่อก่อนยิ้มสยามนะครับเรายิ้มสยามแต่เราดันแทงเขาข้างหลังเนี่ยไม่ควรจะทำนะครับต้อง
สำนักอนามัยมีเอามาให้ก็ได้ เครื่องเป่ามือ
แต่ว่าต้องดูที่ว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ประหยัด
สำนักอนามัยมีเอามาให้ก็ได้ เครื่องเป่ามือ
แต่ว่าต้องดูที่ว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ประหยัด
เดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะครับ
แบงค์ถอยนิดนึงถอยนิดนึงเออ
เปลี่ยนทางลงทางเดินเปลี่ยนไปหมดลูกประตูกระจกอะไรเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยน